ผมหันหน้าไม่ได้
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว หนึ่งสองสาม อันยองสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
อันยองสวัสดี
นี่ช่องมาตาเกมเมอร์
มาไตเมอร์
เย้ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเค
บอกเช่นกัน
ย เราก็อยู่กันใน map Grammy Grand นะคะ ก็เป็น Scary Obby นะคะ เป็นเรามาหาคุณยายนะคะ ซึ่งหน้าตาน่ากลัวมาก
ฝาแฝดดูสิเหลือรองเท้าข้างเดียว
ว้าวเอาไปกันเดี๋ยวเราไปลุยกันไปเข้าไปเลย
รองเท้าหายไปข้าง
อันนี้เป็นเกมแบบเป็นเกมผีนะคะ มี jump scare ด้วยแต่ว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เขาจะมีให้เลือกโหมดด้วยนะ
ดู
จะมียากกับง่ายแต่เอาโหมดง่ายก่อน ไม่อยากเล่นโหมดยาก
เอา easy
ไปกันเลย อันนี้ให้เฮ้ยเราด้วยดิ ใช่
ตรงนี้ไม่มีอะไร แป๊บนึง
ไปไหนอ่ะ
แป๊บนึง ตามมาแป๊บนึง
ตรงนี้เปิดไม่ได้แป๊บนึง ไปทางนู้นเลยถูกแล้วไปกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางนู้นไม่มีนะ ตรงนี้มีอะไรหน้าต่าง เอ๊ะ อ๋อคิดว่าอะไร ทางนี้มันมืดอะมันมองไม่เห็น ฝาแฝดฝาแฝดอยู่ไหนอะ นี่ อันนี้ก็ ต้องขึ้นไปข้างบนก่อน What ตกใจคิดว่าผี เพื่อนเพื่อนหัวโล้น ตามมาตามมา เออไม่ใช่ทางนี้ นี่มันห้องนอน ตอนที่เราเข้ามา
เปิดเลย
ให้
ไม่มีอะไร
ห้องครัวห้องครัว
เอามานะ เอามานะป้าป้าอย่าทำหนูเลย
ไหนป้าวะ ฮิวกี้เหรอ
หยิบคุกกี้ก่อนป้ามา
โอ้ยน่ากลัว
ป้ามาด่วนด่วน
บร บร
ป้า
มันต้องวิ่งเข้าเขาวงกตอะไรนั้นเปล่าเก้าอี้ป้าอยู่ตรงนี้เนี่ย อีป้าอะ น้องป้านอน ป้า <laughs> ดูป้าดูป้ามันขึ้นบันไดดิ
มีป้า
ไปไงวะ
เราต้องไปหากุญแจ
อ้าว ตายแล
ระวังตั้ว
วคุณโอ้ยน่ากลัว
ป้าอย่าทำหนู
ทุกคนนะ โอ้ my god blood blood
ป้าเฮ้ยเข้าไปทางนี้ทางนี้
ทางไหน
ที่มันเปิดอะตอนแรกอะ
ห้องไหน อ๋อ นั่นใช่ไหมโอเคโอเคโอเค รออีป้ามันขึ้นมาได้ดู
ห้องป้าห้องป้า
ท่า <laughs> ชอบคนเลย
อย่าทำป้า
ห้องไหนอะ
อย่าทำหนูเลย
ห้องไหนอะ
ห้องที่มันปิดเมื่อกี้
เนี่ยเหรอ
ข้างล่าง
เหือ
ข้างล่างอะ
ข้างล่างเหรอโอเคขอแฟนนำเราหน่อยได้ไหมอะ
ได้ ผมเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยป้าป้าป้า
ป้าอย่าทำหนูป้าอย่าทำหนู
ทางไหนอะทางนี้เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
ระวังยายนะยายตามอยู่
ไม่เป็นไรเราจุกเราจุกนี่ไป แล้วก็ไปห้องครัวแล้วก็ปิดประตูได้ไหมปิดไม่ได้อีก
เป็นไม่ได้
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยบรัดบรัดว้า ยายยายอย่าเดินอย่าเดินอ่ะนั่งเก้าอี้ก่อนนะคะ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ไม่ต้องกลัวมันนั่งช้ามากดูนะ เฮ้ยเฮ้ยท่านั่งโคตรกัง ไปกันเถอะ ไม่กลัวเลย
ไปเลยเข้าเลยเข้าแล้วขึ้นเลยโอเค
เขาจะตามเรามาไหม
อุ๊ยแทงเลยนี่แทงเลยนี่
เดินข้ามเลยเดินข้ามเลย
ไปเลยไป
ทางนู้นมีอะไรอีกคนเนาะ
มันเป็นแทงแทง
มองไม่เห็นเลยอะ
เราเป็นแทงแทงนะ
เรามองไม่เห็นอะ
แต่เป็นแทงแทงนะ
อ๋อออบบี้แล้วเริ่มออบบี้แล้ว
อันนี้มันจะหล่นนะเห็นไหมเห็นเพื่อนหล่นไหม
อ้า
หล่นจริงๆด้วยแต่ไม่ได้หล่นนะ ระวังนะตรงนี้มันจะหล่น
อันไหนอะเนี่ยเหรอ
อันนี้ที่ผมอยู่อ่ะมันหัก
อันนี้เหยียบได้ไหม
ไหนมองไม่เห็น
เหยียบได้
อันนี้ค่อยๆค่อยเดินเลยเดินเลยทุกๆเห็นไหม
อ๋อ มันหักได้ค่ะ โอเค
โอเคไป
ไป อ้าว ขึ้นผิดด้านอีก
ขึ้นไปด้าน
เอ้ย ลง
ขึ้นตรงนั้นทำไม
ไม่รู้เหมือนกันอะเอ้ย หุ่นคนอีกแก ยายมาทำอะไรเป็นดีไซเนอร์เหรอ
ไม่รู้
ยายเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหม
ทำของตกแต่ง
เราแต่งน่ากลัว
แบบหุ่น
โอ้ย ออกไม่ได้
ตกแต่งหุ่นเฮ้ยกระ
อ้าวติดหัว
จกพัง กับดักหนูนี่นะ
มีกับดักหนูด้วยเหรอไปทางไหนอะทางนี้
กับดักหนึ่ง ทางนี้ระวังนะ เจ้าหุ่นอีกแกหุ่นหนู
เก็บ อ๋อ เปิดประตูคิดว่าเก็บ
เฮ้ย
นี่มันฟาร์มนี่
ฝาแฝดมาเร็ว
ฝาแฝดรอด้วยดิฝาแฝดไปไวเกิน
<laughs>
โอ้ย ยายทำอาชีพเป็นอะไร
อย่า
คนฆ่า
เข้าในนี้
โอเค คนฆ่าหนูเหรอ
ไม่ใช่ มายัง
ติดอีกแล้ว อันนี้อะไรนี่
มันเป็นเดือกเชือกอะ
แล้วนี่ทำยังไงอะ
เชือกยน
มันคือนี่ มันเป็นแบบลวดหนาม
ถ้าเราเจอข้างนอก
รอด้วยดิ อย่าเพิ่งไป
เจอป้า อย่าทำหนู
ป้า
ป้าตาย ป้าตายแล้วอะ
เจอป้าอีกแล้วเหรอ ขึ้นเดินบนนี้นะ
ใช่ เราเจอป้าแล้ว
โอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
ป้ากำลังเดินมาหาหนูเลย
หยิบกล่องได้ไหม
ป้าจู๊มาหาหนูทำอะไรล่ะ ป้าจะจู๊มาหาหนูทำ อะไร
มันจะเห็นหัวป้าเม่งๆอยู่ตรงนั้นแหละ หรือเปล่านะ
<laughs>
ป้าอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นป้า
ป้าสีแดง
โอ้ ว้าว
ป้าสีแดงอะ
โอ้ว้าว ไปทางไหนเพื่อน
ป้าสีแดง
ตรงหลุมเหรอ
เอ้ยป้าติด
ป้าพูดได้ด้วยป้าเบรอเบรอ
ป้าพูดได้นะ
ป้าบอกว่าอะไรอ่ะ ฮ่า
ป้าเลยไม่รู้ดู
คืออะไรวะ
ภาษาเอเลี่ยน
อ๋อมันพูดภาษาไอ้นี่ไม่รู้เรื่องค่ะ
ภาษายายภาษา
น่าอ๋อเออ
ยายนั่นแหละ
โอ๊ยตก โอ๊ยสูงมาก เยอะเยอะเยอะ
ไปแล้วขึ้นลิฟต์แล้ว
โอ้ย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 ตายตายตายอ้า อ้า โอ้
เป็นฮีโร่เลย
กระโดดสองครั้งทำให้เป็นพิษ อีกรอบ
โอเค
หอแฟดเดี๋ยวเพิ่งไปดิวะแฟดไม่รอเราเลยอ่ะ
แล้วรออยู่ เฮ้ยรอรอรอ
ของขอแฟดจะเล่นง่ายกว่าเรานิดนึงนะคะเพราะว่าของเรามันเป็นคอมพิวเตอร์
หาแฟนรอด้วยอ๋อไม่ต้องรอด้วยแล้ว อยู่นี่ละ
ทำไม เอ้ย ขึ้นยังไงนี่
เล่นได้ไหม เล่นได้ไหม
วันนี้
เล่นได้มุ้ย
เล่นได้สิ ขึ้นเลย
ขึ้นลิฟต์ยัง
ลิฟต์ว้าวบ้านยายล้ำเลิศมาก
แล้ว อย่าหยุดรอนะไม่งั้นจะตก
ทำไม อ๋อโอเค
ที่ลิฟต์เลยวันนี้ทะลุได้เว้ยทะลุลิฟต์
รีบรีบรีบ
เร็วโอเค มา
ไปกัน
ขึ้นบันไดสูงหน่อย
มียายมาไหมเนี่ย
ไม่มีมันจะมีตอนที่ยายมาเป็นพวงๆเลย
เฮ้ย
มันลูกองุ่นน่ะ
เรื่องอย่าพึ่งนะ
มันลูกมาพวงๆเป็นลูกองุ่นเลย
โอเค ไปกันค่ะ
อย่างกับฝรั่งเลย
ไปละ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตกบันไดบ้านยายสูงจังยายเดินเป็นเหรอ หรือว่ายายมีเครื่องหมุนหมุนติดติดนั่นอีก
เป็น ใช่
ตรงนี้มีไหมไม่มี
ยายสามารถบุญได้ อัน
โอ้
นี้มีผีนะ
มองไม่เห็นนะอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งรีบไปเรามองไม่เห็น
อันนี้มีผีนะ
เราไม่รู้มันมีรูแล้วก็ไปเลยทุกคนแล้วก็แบบ
แล้วมันก็จะมีเสียง
ช่างเหอะ
เร็วๆมันจะมีผีมันจะมีเสียง
เอาเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเห็นมือใครเดินป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บตรงนู้น
ก็ผู้ชายนั่นแหละ
อ๋อนี่เพื่อนนี่หว่าไม่ใช่ผี
ผู้ชายนั่นแหละ
ทางไหนอะ
นั่นไงผี
มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
หนูก็มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
นั่น ตัวอะไรอะ
หนูเจอทางแล้ว
ฟันขาวมาก
หนูเจอทางแล้ว
ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อหอมอะไรปิบตาโกโรโรตี
โอ้สวัสดีจ้า
โอเค
นั่นมันรถดีนั่นมันรถดีไม่ใช่จ้า
โรตี
หน้าตาน่ากลัวเวอร์
มา หน้าตาน่ากลัวเวอร์ไม่ต้องกลัว
ทำไมโฆษณารถดีไม่ใช่โฆษณายาสีฟัน
รถดีไหนเฮ้ยอย่าติดเด้อ ทางตันนะมันมืดไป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  เราต้องเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งปากแดง ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องอย่าปากแดงเป็นคำหยาบน้องปากแดงปากแดงบ้านฉันด้วย ไม่ใช่แล้วทางนี้ ปากแดง ปากแดงเดินไวอ่ะปากแดงแบบสกอยมาก มันติดก็ยังจะไปเนาะ อันนี้นี่คนเท่เลยน้องปากแดงเมื่อกี้เห็นไปตรงไหนไม่รู้อะ แล้วผมไปเกิดใหม่ก่อนน้องปากแดงจะมาทางนี้แล้วก็จะหลบทางนี้อะจุ๊กจุ๊กนี่เห็นเพื่อนไหมอะจุ๊ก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 เห็นแมวไหมไหนวะ ทางเนี้ย
Hello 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 what the fuck
เห็นเราส่องแล้วไปไง
ขึ้นบันได
เร็วๆมันกำลังตามเรามาอยู่
รอ
โอเคไปแล้วค่ะรอดแล้ว
โอเค
โอ้ยเกือบตก
โอ้ มันจะมีคุณยายนะคะ
อีกแล้วเลย
ต้องข้ามไปหลังบ้าน
โอเค
เดี๋ยวคุณยายมันจะข้ามมาหลังบ้านเอง
ไหนวะไม่เห็นยายเลย
เดี๋ยวหนูเห็นไหมอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วโอ้ยมันเดินช้าไม่ต้องกลัวมันหรอกไปดิไปทาง
ไป ข้างบ้านข้างบ้าน
อ๋อ โอเคโอเค
ต้องเข้าข้างบ้าน
ตามไม่ทันหนูหรอกค่ะหนูเป็นแมวนะไม่ใช่คนวิ่งไวผิดปกติ
แถมมันมีเห็บด้วย
เร็วๆดิเร็วๆ
เปิดไว้ก่อนเปิดแล้วกันเลย เกลียดทำไม กิ๊ด
ยายมันจะกินหลังเราแล้วเมื่อกี้
ไป ตกละ
บ๊ายบาย
มันยากนะ
มองไม่เห็นอะไรเลย ที่ยากกว่านั้นคือมองไม่เห็นอะไรเลยไปทางไหนอะ
ไปทางนู้นไง
ทางนี้อะ
ทางนี้
ยังไงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียงเอียงเอียง
ยัง เกือบ
อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี่
ไม่มีเลยมีแต่ท่อ
อึ๊บ
อุ้ยอันนี้ยากนะ
ทำไมอะ
มันขึ้นยากเห็นไหมมันตกแบบนี้
มันคืออะไร
มันคือที่ล่องหน
เรามองไม่เห็นอะไรเลย
ล่องหนดาบ
อ๋อขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช
นี่ไงขึ้นได้แล้ว
่ หนูก็ขึ้นได้เหมือนกันรอดูด้วย
ตอนนี้ไงต่อวะ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะหนูรู้สึกซูนเปล่ามากตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย
หนูเห็นอยู่หัวหนูเป็นสีขาวหนูเป็นตัวสีขาว
อันนี้ไปไงอ่ะ
หนูก็เลยตัวขาว
โอ้ยอย่าเอียง โอ้ย
เส้นมันเล็กมากเราก็เลยตกอ่ะ มาแล้วถึงแล้ว โอ้ย ค่อยๆอย่าเสียความ balance balance ตามองเห็นยากผิดปกติ นี่แหละตรงนี้แหละอึ๊บกระโดดสองครั้งตายเลย ขึ้นขบกด แล้วแต่แล้ว
ทุกคนตอนนี้เราจะไปได้นะคะทุกคน ค่อยๆค่อยๆโอเคค่ะทุกคนเราผ่านแล้วเย้ขึ้นเลยอย่าตกนะ
ลูบู
เย้เสร็จแล้วก็ผ่านค่ะ ไปกันเลย
กดจะผ่านเลยปะ ไป
เฮ้ยเหนื่อย
แข่งรถกัน ไปแข่งรถกัน
เปิดประตูเลย
วู้ฮู้
ฮะ
อุ๊ย เท่จังเลยขับรถ
เฮ้ยรถยายว่ะโคตรตึงเลยเอ้ยว้า
เออรถยายระเบิด
เฮ้ยเท่อะ มีรูปคุณตาด้วย
ไม่รู้
ใช่ไหม
ใช่
รถยายเท่ดูแมว <laughs> ตื้อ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 
นั่นเป็นลูกคุณยาย
ไหน แต่ว่าคุณตา
ใส่แว่นด้วยนี่นะ
รถโคตรตึงอ่ะอ้า
คุณยายทำไมคุณยายทำรถอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
มันตกอะมันค้าง
เย้รถคุณยายผ่านแล้วเนี่ย
มันมีอีกนะ
ไอ้มึง ค่อยๆเลาะ
มีอีกเยอะเลย
รถคุณยายเร็วมากเลยอะ ซิ่งซิ่ง
เรียกเหมือนสปีดเลย
แต่รถที่คุณยายนั่งไล่เราแม่งโคตรช้าเลย
ใช่
โอ้โหบ้านคุณยายทำเป็นอะไรเนี่ยที่ออบบี้เราวิ่งออกกำลังกายทุกวันเนาะ
ใช่ มันค้างอ่ะ
อ้า อ้า
เอา
รอดแล้ว
ต้องไปอยู่ใกล้ๆ
ใหม่หมดเลย โอ้ my god แย่มากๆเลย ไม่ไหนบอกจะเล่นค่ะ โอ้ยอันนั้นมันเป็นคอมมันเล่นง่าย ไม่ต้อง test ไม่ต้อง test เบรคุณยายอย่าทำหนูแบบนี้นะ คุณยายไม่ชอบเลย
แกต้องมีสติอย่ามัวแต่อีร้องเพลง
อย่าเพิ่ง
อย่าไปมันจะไม่เป็นทางอย่างนั้นฉันเกือบตาย
<laughs>
มันยังไม่จบด้วย <laughs> เกมมันมีอีกเยอะ
มันมีเยอะ
โอเคเราเดี๋ยว <laughs> แบบนี้ไม่ยากมากๆเลยทุกคนถ้าใครแบบเล่นในโทรศัพท์ยังไม่คล่องนะ ตุยเย่เลยนะ
จะถึงแล้ว
ฮะอันนี้คืออะไร
จะถึงแล้ว
อันนี้ต้องกระโดด <laughs> ถึงยัง ถึงแล้ว
เราต้องเอาออกเลย
ในที่สุด
ก็
<sighs> ลง ไม่เจออียายอีกละประตู
มันจะเจอลูกบอล ลูกบอลแสนใหญ่มาแล้ว
ไหนอ่ะ โอ้
<laughs> เฮ้ย
ขอให้มีเซนนะไม่ใช่ไม่มีเซ้นแล้วไปเกิดตรงนั้นอีก
เอ ย ลูกบอลสีม่วง ว้าย
ตัวโบคเลน
ว้าย
ทำไมอ่ะ
ว้ายว้าย
มันไม่ใช่ลูกบอลมันคือไหมพรม
เออนั่นแหละที่ยายทำ
ของยายที่ยายมันใช้เย็บผ้า
มาเร็ว
ลูกจ้า
มาที่ เฮ้ยจะชนะแล้ว
ใจเย็นๆอย่าบอก
ฝาแฝด ทำไรอ่ะ
เขาเรียก
<laughs> คิดว่าบรอกโคลี บรอกโคลีใหญ่
ต้องไปอีกไหมอ่ะอ๋อไม่ต้องอ่ะเปิดประตูเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบ้านอะไรผ่านแล้วเหรอ
ยัง
อ้าวยังเหรอ
ต้องยิงคุณป้าก่อน
โอ้ยคิดว่าผ่านแล้ว
ยิงอีป้าก่อน
นี่หลังบ้าน
อีป้ามา
ไหนอีป้า
อีป้า
ไหนอีป้าลงมาลงมาเดี๋ยวจะเล่นให้
ในป้า มา
อยู่ไหนวะ
มา
ได้ไงโอ้ยขี่แล้วชาจะโอ้ยมันมีหลายตัว
ป้า มา มา จัดไป
เออแต่มันยิงด้วยคุกกี้อ่ะ ป้าทำไมป้าเป็นโรคกลัวคุกกี้เหรอป้าเป็นเบาหวานเหรอ
ป้าห่วงคุกกี้ไง
โอ้ยป้ามาจากไหนวะเอาเหยียบเอา
ป้าห่วงคุกกี้ไง <laughs> ป้าห่วงคุกกี้ตายเลย
<laughs> ยิงแหลกเลย เอา หนีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มันต้องเล่น
แกนนี่เกรดดอน
ให้ชนะก่อน ไอโดนั่นเอง
มันออกมาทางด้านหลังตรงนี้แน่เลยว่าฉันว่า
อือหือ นั่นไง ออกมาทางหลัง
วายเอาน่ะ คุณยายคุณนายอย่างเยอะมาก
คุณยายมันกลับดัก
เราขึ้นบ้านต้นไม้ก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เราไปยิงบ้านต้นไม้
มันต้องชนะก่อน
อ๋อ
ถึงจะขึ้นได้ ทำไมมันดักหลังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมดักหลังอ่ะ
มันมีหลายตัวไง
มันดักหลัง ยิงก่อน ตัวดำเลย
เขาเรียกอะไรน่าโอ้ยคุณยายอย่าทำหนู
โอ้ยย่า คุณยายอย่าทำหนูอย่างนี้เลยหนูดักกลัวกูกลัวดิ เอากันเอากัน
ยาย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 
ยาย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  ยายยายยาย
ยาย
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 ยายยายทำไรวะ
เว้ยเว้ย
โคตรเยอะเลย
เว้ยยายยาย
ยายทำลายหนู
ยายดักหลังยายดักหลัง ยายดักหลังปุ๊บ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 
ที่มันมาเป็นกันเป็นขบวน
ยายดักหลัง
นี่เรา เดินขบวนพาเหรดยาย
ยายดักหลัง ยายดักหลังยายดักหลัง
ท่าวิ่งโคตรเกรียน
ยายดักหลัง
ดูท่าวิ่งดินี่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 
ยาย ยายยาย ยายยาย ยายมันเป็นกระบวนเลย
ดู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 
ยาย
ยิงจนค้างอ่ะ
เฮ้ยยายดำ
ถอยหลังแล้วก็เดินหนีหน่อยไม่ว่าจะค้าง
ยาย
ยาย
มาแล้วลูกจ้า ยิงหน่อย จะตายแล้ว
ทำไมมันมาเพิ่มขึ้นวะ
ก็ต้องให้หมดขีดก่อนไง
อ๋อ
ยายอย่าทำหนู
โอ้ยอียายยายอียาย
ยายเริ่มตายเยอะแล้ว ยายเริ่มตาย
โอ้ยของกาแฟโคตรค้างเลย
ยายยาย ยาย
เฮ้ยจะตายแล้วยายจะหมดแล้วจะหมดแล้วยายใกล้จะหมดแล้ว
ยาย ใช่
ยายแล้วยายใกล้แล้วพอแฟนสู้ๆถอยหลังไปเรื่อยๆแล้วมันจะรอด ว้ายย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 าย
ยาย
ยายห้ามเพิ่มจำนวนนะไม่เอาไม่เอาคาถานารูโตะแล้วนะไม่เอานะไม่เอา
ไม่เอา
แค่นี้ก็พอแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
มันไม่หมดสักทีอ่ะ
ใกล้แล้วสู้ๆอย่าไปชิดขอบเดี๋ยวตาย เฮ้ยสองสามตัวเองมาดิ ในที่สุดก็ชนะสักที
เหลือสามตัว
<laughs> โคตรขายเลย
โอ๊ยไม่เห็นป้าสักตัวเลย
ทำให้เพื่อนมาใหม่แล้ว เอาหัวมันหลุดออกมา ยายดำไอ้เราขอแฟดก่อนเราโล่งแล้วทุกคน
มองไม่เห็นยายเลย
อย่าชิดขอบ
เห็นยายสองตัว
ไม่สองตัวหลายตัวซ้อนกันมาเป็นคาถาดูจ้าน่ะเป็นแถวเลย เฮ้ยเฮ้ยยายยายเฮ้ยใจเย็น พอมันยิงไม่โดนกองทัพยายก็มาสักที
ไม่
โอ้ยเหนื่อย เกมนี้สู้ชีวิตมาก ถ้าใครไม่สู้ชีวิตแบบเราไม่สามารถเล่นได้นะทุกคน สู้ชีวิตอีอ้วน เฮ้ยมีคุกกี้ด้วยว่ะคุกกี้นี้มียายไหมหยิบคุกกี้แล้วมียายไหม ในที่ เอากินแล้วตด ดูดู กินแล้วตดอ่ะ น่ามันตด <laughs> เอารถจากไหนอ่ะ
ห้ามเกินห้ามเกิน
กินอะไรเดี๋ยวติดคอ
ไส้กรอก
อย่าพูด
ว้าวว้าว <laughs> แม่ดู
เจ๊วันที่19วันไหนอะ
เลยคลิปนี้นะคะ ก็จบไปเพียงเท่านี้ <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มาตาเกมเมอร์และพอแฟนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มาตาเกมเมอร์ขอลาไปก่อน
เฮ้ยครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คุณลุงตำรวจอ้วนขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันเลย ขี่มอเตอร์ไซค์ เอ็นเอ็น
อ้าวตาย
อ้าวตายเลย
เราไปเรื่องกับ